สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกเมืองไทยลีกนะครับ คู่โปลิศเทโรเล่นที่ สโมสรสนามบุญญจินดานะครับ ดวลกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ตัว90 นาทีโปลิศเทโรจะล้างตาได้หรือไม่ครับเพื่อจะหนีจาก โซนที่มินเมตการที่จะอยู่โซนตกชั้น บอขวาสุมนะ มาได้กับสุมนะ ไหลทุกช่องโฉบมาตัวนี้ของทางเวียนา หักข้อเยอะกันไปครับว่าหลุดนี่มาทักทายเวียนา
บอลทะลุช่องสวยมากนะครับ แต่ยิงลูกนี้หัก
เลือกโค้งมาเสาแรกได้เปลี่ยนทางนี่โอ้โหเซฟครับเราเซฟโอ้เวียนา ผมให้รถอันเดอร์ออกก็อย่างเหลือเชื่อครับแค่เตะมุมใหม่
ทำเสียเตะมุมเองครับไพโรจน์ แต่ว่ายังไวพอครับปฏิกิริยาและพอบอลกระดอนพื้นนะครับ ตัดสินใจเร็วครับตอนแรกจะรับเข้าซองครับ
สัมพันธ์เปิดมาให้เปลี่ยนทางหูหู ว่าจังหวะตรงนี้ต้องบอกว่า
โฉบมาแล้วถึงหน้ากรอบ6หลาแล้วนะครับโอ้โห
เป็นสัมพันธ์บรรจงเป็นเสาสองไพโรจน์ชกลูกนี้ปลิ้นไม่ไปไหนครับลูกนี้คลุกไปมาแล้วไม่เข้ากรอบโอ้โห ว่าก็ยัง 0-0 อยู่
ไปได้ลุ้นอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าโยนได้ค่อนข้างกดดันดีครับชกได้ไม่เต็มมือเท่าไหร่ครับไพโรจน์ แต่เหมือนโถมไม่อัดกันเองด้วย สัมพันธ์เกษีนี่เปิดโค้งมาสวยนะครับ
สัมพันธ์โค้งไปทางเสาสองได้โขกส่วนนี้ขึ้นของทางเวียนาแต่ว่าโดนแล้วมันไปไหนไม่รู้ครับมันแป๊กๆว่า
โอ้โหเนี่ยครับเลยทำให้จบครึ่งแรกครับ
เปิดมา จังหวะโฉบตรงนี้ของทางเวียนาทัน ย้อนให้สัมพันธ์เปิดเสาสองคุณดักโป้ได้โขกลูกนี้นาวแล้วครับ 1-0 ที่ ริเทโรขึ้นนำว่าบอลเฉียวเสาเข้าไปนะครับ
เอาจนได้ครับแล้วนี่เป็นจอมเข้าฮอสเลยครับอดอฟคอสโซคูดักโป้ครับทำประตูแรกในเกมนี้ได้ครับจากการ วางครอสของสัมพันธ์เกษีครับ บอลโค้งมาแล้ว ขึ้นตัดหน้าแนวรับครับ บุคคอรีไป
ไต่เลียดมาตรงนี้สัมพันธ์ถึง สงครามสมุทรแล้วครับเปิดปริ้นตรงนี้ฮู้ฮู้ว่าใครว่าเกือบจะ 2-0 โอ้ไพโรจน์นี่หลงแล้วนะครับ
นี่ครับโอ้โหบอล
ชลวิทย์บรรจงไปทางเสาสองได้โคกนี่แต่มีเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วครับเสียงนกหวีดแล้ว บุคลีก็ยิงเอาเลิกเอาชัยหน่อย ครับเวียนาเปิดมาไม่ถึงแถว2เก็บได้ซัดนี่ครับเอาวัดก็ 2-0 เลยครับที่ฝั่งของเทโรทิ้งห่างออกไป
เด็ดขาดเหลือเกินนะครับยิงลูกนี้ครับ โอ้โหเป็นประตูสำคัญเลยนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดกำลัง เริ่มเร่งเกมขึ้นไปครับได้ ปวนเปี้ยน จับซ้ายดีดขวาเลยนะครับ โอ้โห เฉียบขาดจริงๆโอ้สกัดมา ไม่พ้นอันตรายครับบุครีเข้าทางปืนของ อาวัด ดูครับจับแล้วบอลกระดอนนี่ดีดเร็วทันทีครับ
เลือกขวา ถึงอโนแล้วครับอโนมองทำท่าจะเปิดไม่เปิดกระชากหนีสงครามสมุทรเล่นกันหนึ่งกับอัครวินแล้วตรงนี้กระชอกมาการได้ซัดก็ ไม่เข้ากรอบครับ ยังไล่มาไม่ได้ยังตีไข่ไม่แตกหรอกครับ
ตีวงมาปั่นแบบไม่จับเลยนะครับ
เล่นกับ เข้าในมาตรงนี้บอถึงอ่ะครับ สงครามสมุทรได้ จีเสาแรกแล้วจัดยัดมาก็ 3-0 โดยเวียนาว่ายิงได้ก็เวียนาโอ้โห
แบบนี้ก็เป็นประตูปิดบัญชีแล้วครับ3คะแนนของโปลิศเทโรครับอยู่ในกระเป๋าแน่นอน เรียกว่า game over แล้วครับสำหรับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับพอเสียลูกนี้ไปอีก ต้องชมเลยนะครับจังหวะการทะยานมา ของสงครามสมุทรแล้วดึงจังหวะครับรอเลือกเลยครับ ให้มานี่เจ้านี่จะเป็นฝ่ายชนะนี่จะยังอยู่ต่อนะครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าโปลิศเทโรเก็บ3แต้มในบ้านได้แหละครับ